ใส่น้ำตาลทรายช้อนหนึ่งค่ะ ไม่ชอบหวานนะคะเอาแบบแกงลงไปนะคะ แล้วเราก็จะ ตามด้วย กุ้งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ใส่ผักไปเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นผักรวมนะคะ ผักรวมหลายอย่างก็วันนี้ก็จะมี ทำคลิปออกมาก็ขอปังๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ น้ำตาลตัดนิดนิดหนึ่งนะคะประมาณ เอ่อ น้ำปลา กุ้งค่ะแกงส้มกุ้ง ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ล้างล้างปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ ใส่ผงปรุงรสด้วยค่ะช้อนหนึ่ง นี่เป็นสูตรของเรนดาเองนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ทำแกงส้มนะคะแบบไม่เผ็ดมากเนาะ พริกแกงลงไปแล้วต้มน้ำเดือดนะคะพริกแกง กุ้งตัวโตๆเลยค่ะก็เผ็ดประมาณปานกลางนะคะไม่เผ็ดมากเกินเราจะได้ซดน้ำได้นะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชิมรสนะคะเพื่อนๆต้องรอมาลุมมาลุมก็จะสุกยากนิดนึง รอให้มาลุมสุก น้ำตาลตัดนิดนิดหนึ่งนะคะประมาณ เอ่อ น้ำปลา กุ้งตัวโตๆเลยค่ะก็เผ็ดประมาณปานกลางนะคะไม่เผ็ดมากเกินเราจะได้ซดน้ำได้นะได้ที่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ทำแกงส้มนะคะแบบไม่เผ็ดมากเนาะ พริกแกงลงไปแล้วต้มน้ำเดือดนะคะพริกแกง เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ทำแกงส้มนะคะแบบไม่เผ็ดมากเนาะ พริกแกงลงไปแล้วต้มน้ำเดือดนะคะพริกแกง ทำคลิปออกมาก็ขอปังๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ใส่ผงปรุงรสด้วยค่ะช้อนหนึ่ง นี่เป็นสูตรของเรนดาเองนะคะแกงลงไปนะคะ แล้วเราก็จะ ตามด้วย กุ้งนะคะทุกคนแกงส้มกุ้งผักรวมแกงส้มแบบบ้านๆนะคะน้ำใส ใส่ผงนัวลงไป ประมาณสอง สองช้อนชาพอ ก็ ใส่ผงปรุงรสด้วยค่ะช้อนหนึ่ง นี่เป็นสูตรของเรนดาเองนะคะ ใส่ผงนัวลงไป ประมาณสอง สองช้อนชาใส่แกงส้มก็เป็นแกงส้มมะรุม เอ่อผักรวมๆค่ะเอ่อยังไม่ฟิกนะคะผักอะไรก็ได้นะปรุงรสแกงส้มค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ผักไปเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นผักรวมนะคะ ผักรวมหลายอย่างก็วันนี้ก็จะมีมัน กุ้งค่ะแกงส้มกุ้ง ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ล้างล้างปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะคั้นเรียบร้อยแล้วนะหนึ่ง ประมาณ ชอบเปรี้ยวๆก็ประมาณสามทัพพีนะคะกดแล้วก็เดี๋ยวเราชิมรส ทำคลิปออกมาก็ขอปังๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มีมะรุมมีหัวไชเท้าหัวไชเท้าก็คือแบบว่า ทำให้น้ำแกงออกหวานๆอร่อยนะคะ แล้วใส่แกงส้มก็เป็นแกงส้มมะรุม ผักรวมๆค่ะเอ่อยังไม่ฟิกนะคะผักอะไรก็ได้นะปรุงรสแกงส้มค่ะ คนเราก็มาใส่ผัก ที่เหลือกันเลยค่ะ ก็มีดอกแคแดงนะคะแล้วก็ผักบุ้งนา ใส่ไปพร้อมกันเลย กุ้งตัวโตๆเลยค่ะก็เผ็ดประมาณปานกลางนะคะไม่เผ็ดมากเกินเราจะได้ซดน้ำได้นะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ผักไปเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นผักรวมนะคะ ผักรวมหลายอย่างก็วันนี้ก็จะมีมัน กุ้งค่ะแกงส้มกุ้ง ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ล้างล้างปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณสอง สามช้อนโต๊ะนะคะเพราะหม้อใหญ่มาก ประมาณนี้นะคะ กุ้งตัวโตๆเลยค่ะก็เผ็ดประมาณปานกลางนะคะไม่เผ็ดมากเกินเราจะได้ซดน้ำได้นะได้ที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ กุ้งค่ะแกงส้มกุ้ง ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ล้างล้างปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่แกงส้มก็เป็นแกงส้มมะรุม เอ่อผักรวมๆค่ะเอ่อยังไม่ฟิกนะคะผักอะไรก็ได้นะปรุงรสแกงส้มค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ผักไปเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นผักรวมนะคะ ผักรวมมีหลายอย่างก็วันนี้ก็จะมีมันลงไปนะคะ แล้วเราก็จะ ตามด้วย กุ้งนะคะทุกคนรุมด้วย เพราะว่าเออ คุณแฟนชอบกินมะรุมนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ผักไปเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นผักรวมนะคะ ผักรวมมีหลายอย่างก็วันนี้ก็จะมี น้ำตาลตัดนิดนิดหนึ่งนะคะ ประมาณ เอ่อ น้ำปลา ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาชิมรสกันเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ทำแกงส้มนะคะ แบบไม่เผ็ดมากเนาะ พริกแกงลงไปแล้วต้มน้ำเดือดนะคะพริกแกง กุ้งค่ะ แกงส้มกุ้ง ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ล้างล้างปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณสอง สามช้อนโต๊ะนะคะ เพราะหม้อใหญ่มาก ประมาณนี้นะ มีมะรุมมีหัวไชเท้า หัวไชเท้าก็จะแบบว่า อ่าทำให้น้ำแกงออกหวานๆอร่อยนะคะ แล้วก็ กุ้งค่ะ แกงส้มกุ้ง ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ล้างล้างปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ทำแกงส้มนะคะ แบบไม่เผ็ดมากเนาะ พริกแกงลงไปแล้วต้มน้ำเดือดนะคะพริกแกง ประมาณสอง สามช้อนโต๊ะนะคะ เพราะหม้อใหญ่มาก ประมาณนี้นะคนเราก็มาใส่ผักที่เหลือกันเลยค่ะ ก็มีดอกแคแดงนะคะ แล้วก็ผักบุ้งนา ใส่ไปพร้อมกันเลย รุมด้วย เพราะว่าเออ คุณแฟนชอบกินมะรุมนะคะเอารสใส่เลย อันนี้น้ำมะขามเปียกแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำ ใส่น้ำตาลทรายช้อนหนึ่งค่ะ ไม่ชอบหวานนะคะ เอาแบบ เดี๋ยวเราก็ใส่ผักไปเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นผักรวมนะคะ ผักรวมมีหลายอย่างก็วันนี้ก็จะมีมัน กุ้งตัวโตๆเลยค่ะ ก็เผ็ดประมาณปานกลางนะคะ ไม่เผ็ดมากเกินเราจะได้ซดน้ำได้นะ ได้ที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ ใส่ผงปรุงรสเลยค่ะช้อนหนึ่ง นี่เป็นสูตรของลินดาเองนะคะ ใส่ น่าทานไหมคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ทำคลิปออกมาก็ขอให้ปังๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ผักกันเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นผักรวมนะคะ ผักรวมหลายอย่างก็วันนี้ก็จะมีมัน กุ้งค่ะ แกงส้มกุ้ง ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ล้างล้างปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณสอง สามช้อนโต๊ะนะคะ เพราะหม้อใหญ่มาก ประมาณสอง สามช้อนโต๊ะนะคะ เพราะหม้อใหญ่